มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องกำลังเฮ็ดเวียกแล้ว ก็มาตำบักถั่วกินข้าวนี่แหละกับข้าวเมียฝรั่งเนี่ย ตำบักถั่วใส่บักกอกค่ะพี่น้อง อ่าใส่น้ำปลาร้าของคุณใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องกินหยังมากมายดอกแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ สามีนั่งกินสปาเกตตีแล้วเนาะอันนี้เป็นโครงไก่อันซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย แต่จริงซื้อมาหลายๆนะคะแต่ว่าอันจะ กินบางหมองก่อน <laughs> คนกับหมาก็กินนำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง มักตูดมาเนาะค่ะเนาะเนี่ยจะกินมองตูด นี่แหละค่ะพี่น้องกับข้าวเมียฝรั่ง สิเอาอีหยังมากมายในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้กินแค่นี้ก็มีความสุขละค่ะ <laughs> หากินยากเด้อค่ะเด้อตำบักถั่ว ใส่บักกอกคันบ่แม่นอยู่บ้านเฮา ตูดไก่ค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องเฮ็ดงานเหนื่อยเหนื่อยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินนำกันแซ่บๆแซ่บๆค่ะ